มีชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนคนที่เขารักที่สุดให้กลายเป็นเก้าอี้ เขาสามารถสัมผัสได้ถึงเสียงหัวใจที่เต้นอยู่ของมันในทุกๆวัน เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในห้องเรียนห้องหนึ่ง ยูกิตื่นขึ้นมาอย่างสลึมสลือ ก่อนจะพบว่าในมือกำลังถือเลื่อยที่เปื้อนเลือด ส่วนใกล้ๆกันนั้นมีเก้าอี้ตั้งอยู่ มันคือเก้าอี้ที่ทำมาจากชิ้นส่วนของมนุษย์ และเมื่อมองดูดีๆ ยูกิก็ตระหนักได้ว่านั้นคืออาจารย์ของเธอเอง เมื่อข่าวแพร่ออกไป ตำรวจก็แห่กันมาที่โรงเรียน ยูกิซึ่งถูกพบพร้อมกับอาวุธสังหาร จึงกลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง และเพื่อให้คดีอยู่ภายใต้การควบคุม ยูกิถูกส่งตัวกลับไปเรียนในวันรุ่งขึ้น แต่เพื่อนร่วมชั้นต่างก็พากันรังเกียจเธอ ไม่มีใครอยากอยู่ร่วมห้องกับฆาตกร ทว่ายูกิก็ไม่ได้สนใจ เธอพยายามตั้งสมาธิอย่างหนักเพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์ ความทรงจำของเธอบอกว่าตอนที่ตื่นขึ้นมา เธอก็อยู่ในห้องเรียนแล้ว ต้องมีคนวางยาและจัดฉากเธอแน่ๆ ฆาตกรตัวจริงต้องเป็นคนที่เธอรู้จัก ยูกิจึงไปหามาชินักสืบที่ทำคดีนี้ เธอยังถึงกับขอเข้าร่วมชมรมนักสืบของเขาด้วย การสืบสวนของมาชิได้เปิดเผยความจริงที่น่าตกตะลึง ครูที่ถูกฆาตกรรมนั่นแหละคือฆาตกรต่อเนื่องตัวจริง เขาฆ่าเด็กสาวมาแล้วนับไม่ถ้วนชำแหละพวกเธอและเปลี่ยนพวกเธอให้กลายเป็นเก้าอี้ ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยเรื่องนี้ตำรวจก็บุกเข้ามา พวกเขาสงสัยว่ายูกิเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับอาจารย์ มาชิจึงบอกยูกิว่าถ้าเธอล้างมลทินให้ตัวเองได้ ฉันจะให้เธอเข้าร่วมชมรม เมื่อกลับมาที่โรงเรียนก็มีครูคนใหม่มารับหน้าที่สอนแทนแล้ว แต่ก่อนที่คลาสจะเริ่มครูคนใหม่ก็เจอมือถือซ่อนอยู่ในลิ้นชักโต๊ะ ซึ่งยูกิจงใจทิ้งไว้เพื่อล่อให้ฆาตกรตัวจริงปรากฏตัว เธอได้ค้นพบความจริงจากเก้าอี้มนุษย์แล้ว เก้าอี้แต่ละตัวถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีด้วยวัสดุกันเน่าเปื่อย ไม่ว่าใครก็ตามที่ทำมันขึ้นมา คนคนนั้นหวงแหนผลงานสร้างสรรค์นี้อย่างสุดซึ้ง ยูกิสรุปได้ว่าอาจารย์และเก้าอี้มนุษย์เหล่านั้นผูกพันกันด้วยความรักที่บิดเบี้ยว ด้วยความรักเขาจึงอยากเก็บพวกเธอไว้ใกล้ๆตลอดไป และเหยื่อเหล่านั้นก็เต็มใจที่จะเป็นเก้าอี้เอง เมื่อคิดตามตรรกะนี้ฆาตกรที่ฆ่าครูก็ต้องรักครูคนนี้มากเช่นกันหนึ่งวันก่อนเกิดเหตุอาจารย์ได้ส่งข้อความมาหายูกิชวนเธอไปที่ห้องเรียน บอกว่าเขาต้องการจะสารภาพความรู้สึกที่มีต่อเธอ แต่เมื่อไปถึงอาจารย์ก็เสียชีวิตแล้ว ส่วนตัวเธอก็ถูกวางยาจนหมดสติ ดังนั้นฆาตกรจะต้องเป็นคนที่รู้แผนการของอาจารย์ เป็นคนที่ค้นพบว่าความรักของเขากำลังเปลี่ยนไป จึงฆ่าเขาด้วยความหึงหวง และจัดฉากโยนความผิดให้ยูกิเพื่อทำลายหลักฐาน ฆาตกรจะต้องกลับมาเอามือถือเครื่องนั้นอย่างแน่นอน สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือเฝ้าดูห้องเรียนไว้ แล้วคนร้ายจะถูกจับในไม่ช้า ตกเย็นวันนั้น ขณะที่นักเรียนกำลังกลับบ้าน ฆาตกรก็ปรากฏตัว มันคือชินยะเพื่อนร่วมชั้นของยูกินั่นเอง ชินยะเป็นคนที่ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเคยเข้าหาเธอ รู้สึกหลงทางจนถึงขั้นคิดอยากจบชีวิตตัวเองบ่อยครั้ง แต่อาจารย์คนนั้นแตกต่างออกไป เขาช่วยชีวิตชินยะไว้ เขาพูดกับเธอด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยนและห่วงใย บอกเธอว่าเขาเฝ้าดูเธออยู่เงียบๆมาตลอด เธอตกหลุมรักเขา ความปรารถนาสูงสุดของเธอคือการได้กลายเป็นเก้าอี้ด้วยฝีมือของเขา เพื่อที่เธอจะได้อยู่เคียงข้างเขาตลอดไป เขาก็ตกลง แต่หลายวันต่อมาเขากลับเปลี่ยนใจ เขาบอกว่าเขาตกหลุมรักยูกิด้วยหัวใจที่แหลกสลายและความโกรธแค้น ชินยะจึงชำแหละอาจารย์และเปลี่ยนเขาให้เป็นเก้าอี้มนุษย์ของเธอเอง จากนั้นเธอก็จัดฉากโยนความผิดให้ยูกิ แต่ยูกิไม่ได้โกรธเลย อันที่จริงเธอกลับรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นธาตุแท้ของชินยะ เมื่อชินยะเห็นท่าทีที่สงบนิ่งของยูกิ เธอก็รู้ว่าตัวเองแพ้แล้ว หลังจากที่ชินยะถูกจับกุม ยูกิได้ขอนักสืบมาชิให้ตรวจสอบเก้าอี้ของอาจารย์ คนวิปลาสแบบนั้นย่อมเก็บสิ่งที่ตัวเองรักที่สุดไว้ใกล้ตัว ตำรวจจึงตัดเปิดผิวชั้นนอกของเก้าอี้ออก ภายในนั้นคือโครงกระดูกและหัวใจดวงหนึ่งที่ยังคงเต้นอยู่